ไม่ถามจริงแต่งตัวแบบนี้จริงเหรอวะเนี่ยโอ้โห
เอาแล้วใครมาแช่แข่งวะเนี่ย กูเห็นมึงจากไกลๆโอ้ยจัดคุณผู้หญิง
เฮ้ยเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิอยากเต้นอ่ะ ใครเอาพี่เอาใหม่โอ้โหไม่ทันละ
น่าเกลียดมากเลยอะพออยู่ล็อบบี้อะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ทำไมมึง
แล้วทำไมกูต้องแต่งตัวอะไรแบบนี้ด้วยวะเนี่ย โคตรโคตรอุบาท เดี๋ยวกูดูตอนโดดร่มนี่มันเป็นยังไงวะ ลงสักทีสิ ลงสิ กูเหมือนตัว
เหนื่อย
กูเหมือนกูเหมือนตัวเหี้ยอะไรสักอย่างมันดูเขาแต่งตัวแบบธรรมชาติมากเลย
กูเห็นอะไรข้างหลังด้วยอะดูดิ แม่ง แม่ง เหมือนคุณเทียนได้ๆเลย
ฮะ
คุณเทียนคนก่อนอันนี้คุณเบล คุณเทียนเขาไม่เป็นคนอย่างนี้ น่าเกลียดอะแม่ง
กูอยู่กับ
คน
เฮ้ย
คน
ไม่เป็นไรแค่กูจะใจเอ๋มันก็ตกใจแล้ว ไม่นะ
ไปแล้วไม่อยู่
เรียบร้อยกูได้ปืนก่อนไอ้โง่ <laughs> เป็นไงล่ะมึงดูมึงดูหน้ากูมึงดูหน้ากูเอ๊ะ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 
มึงดูหน้ากู มึงก็โดนยิงตาย
โคตรเลย
เป็นเพื่อนหรือเปล่าเป็นเพื่อนหรือเปล่าเพื่อนเอาเพื่อนเพื่อนทำยังไงให้มันยิงโดนเราเนี่ยเพื่อนโอ้
ว้า
ทุกสายยืนอยู่นิ่งๆเนี่ย
กูได้หนึ่งตัวแล้ววะเพื่อนเก็บสามเลย
เอา
อะไรอะ
ตายแล้วเหรอ
แต่แล้วกูโดนเข้าหลังสามตัวไอวอลก็ไม่มี
มึงเดินจะมีอะไรวะ ทำจริง ดิฉันไม่มีเหรียญเลย มีสิมีอยู่หนึ่งร้อย
กูอยู่กับมึงนานๆแล้วกุนเชียงกูหายไปไหนก็ไม่รู้
<coughs> เสี่ยวดังแดงกิ๊บหายเลยดีนะที่ไม่มีคุณเบล
ลงสี
ถ้ามีนี่กูไม่รอดแล้ว มึงอยู่ไหนของมึงน่ะเอาอยู่ข้างบนฟ้าเราเพิ่งเกิดล่อ
ใช่กูเพิ่ง
โอ้โห
นางกำเนิดเกิดแล้วแก้วมณี
ดูหนังเยอะเกิน
โอ้สไนใครเล่นสไนวะเนี่ยกูไม่โอ้ยระเบิดยาเชียวนะ
มันเคยแกล้งกูนะแก
ดูหน้ากูสิดูหน้ากู ดูหน้ากู
มึงไปบอกเพื่อนไปเดี๋ยวเพื่อนก็จะกระโดดถีบปาก
เฮ้ยทางแดงนั่นแหละทางแดง
นั่นไงกูว่าแม่ง ไปดิ เป็นไปแล้วล่อ
ดูหน้า ตอนหันตอนหันเข้ากำแพงอะกูว่า เดี๋ยว
หน้าตาสวยเลิศ พร้อมประกวดนางงามจักรวาล
ออกนอกจักรวาลไปก่อนกูว่าเนี่ย
กูไม่อยากอยู่ใกล้ทางแดง กูจะต้องหลีกห่างจากก่อนที่เขาจะมานั่นเขามาแล้ว หุ่นกระบอก
คุณก็บอก
เออใครมันปาอะไรมาแม่งเพื่อนหรือเปล่านายปาใช่ไหมนายบอกเรามาเดี๋ยวนี้นะ ดีกูไม่ตายห่า กูตายห่าขึ้นมาเกิดอะไรขึ้น
อะไรวะ
อีหุ่นกระบอก <coughs> ทำไมหุ่นมันเป็นอย่างนั้นมาถามจริง
เหมือนกระบอก กูก็เหมือนเหมือนกระบอกจริงๆกูแต่งตัวอะไรกูไม่รู้
เพียโคตรเท่เพื่อน
มีการแอคด้วยโอ้โห
โห <laughs> แต่ว่ากูว่ามึงเท่กว่านะ <laughs> กู กูว่ามึงเท่ <coughs> ทำไมแอกอะไรตรงนี้นี่ ถ้าเราตายขึ้นมาจะทำยังไงมันจะมีใครช่วยเราไหมไม่มี
กูก็มาแอค ตรง
<laughs> คนตบหัวเขา อุ้ย <laughs> ยังไม่ตบหัวเขาดี เพื่อนไปเร็วเพื่อนเพื่อนจะมายืนแอกแถวนี้ไม่ได้นะเพื่อนหัวแตกนะ อุ้ยเต้นได้ด้วย ทำไมมันต้องเขียนคำว่าเข้าร่วมอะ
เข้าร่วมสมรภูมิเอาตัวรอด
น่าเกลียดอะ
ท่าวิ่งแม่งด็อกแดกด็อกแดกมากเลย
แต่วิ่งปัญญาอ่อน ไอ้เหี้ยตกใจหมดเลยแม่ง
หันอยู่ดีก็หันมา แป๊บ
ว่ามึงบ้าคลั่งเกินไปแล้วมึงไม่ใช่คนแบบนี้
กูนึกว่าคนกูนึกว่ามีคนมาอยู่ทางแดง
อะไรนะ
กูก็ตามมาดูทางแดงว่าจะมีใครมาอยู่ตรงนี้ไหม
จะเอ
ตรงนั้นมันมีคาเก้าแปดอะไปเก็บให้หน่อยสิตรงทางแดงน่ะที่ตรงนั้นน่ะ
แปลเองดิ ไม่เล่น
ดีได้เห็นแล้วเย่
ทำไมเลื่อนมึงเลื่อน
ก็กูตรงทางแดงแล้วกูยา
ไม่ใช่กู
ความผิดของ
ไม่ใช่กู
มึงมึงจะไม่คิดว่าตัวเองผิดสักหน่อยเลยเหรอ
ไม่ใช่กู ทำไมเพื่อนเจ้าหมาป่าแน่นอนหรือไม่ก็คนนู้นอ่านไม่ออก
ดูกูสิกูถือเคียววิ่งเนี่ยโอ้โห กูดูหน้ากูสิมึงดูหน้ากู ดูหน้ากูสิ
กูขอให้มึงโดนทิ้งตาย
เดี๋ยว เดี๋ยวมึงตายเมื่อไหร่มึงมาดูหน้าจอกูนะกูจะหันหน้าเข้ากำแพงให้มึงดูหน้ากูชัดๆเลย
เกลียด
อุ๊ยอุ๊ยแม่ง
ว่าเลยพูดไม่ทันการคำตัวเอง ตายแล้วล่อตายแล้วล่อไอ้นู่ตายแล้วล่อ
ทำไม ทำไมต้องเป็นกูด้วยวะเนี่ยกูถามจริงคนอื่นเยอะแยะ เล็งกูคนเดียวเลยกูก็ยาก็ไม่มีด้วยเอา
กูเริ่มจะติดเขาว่าตายแล้วล่อมาจากช่องช่องหนึ่ง
กูขอนั่งพักในรถแล้วกันนะ
กูต้อง เดินทาง อย่าเพิ่งเอามาจากรถนะ
ยา ยากูไม่มีแล้วอ่ะกูนั่งหลบในรถนี่แหละมึงจะยิงรถนะ
ทำไมหน้าตาเป็นอย่างนั้นวะ หน้าตาโคตรอัปปี เอายาไป มึงจะขาดตัว
กูหลงไงกูจะกดเดินเอาเก็บยาไม่ได้แล้ว โอ้ย
กูสงสารเพื่อนที่จะต้องมาเจอพวกเรา
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหรถกูไม่หลบ
นี่ไงรถคันนี้ รถคันนี้ไงเนี่ยเห็นบอกเนี่ย
ว้าว ขอบคุณมากครับเพื่อน
เขาไปทำอะไรให้มึงอ่ะขอบขอบคุณเฉย
ขอบคุณขอบคุณตรงที่ ตรงที่เขานั้นฆ่าศัตรูให้ไม่รู้ว่าใครเป็นคนฆ่า
ดีนะไม่โดนซ้
แล้วเลือดกูจะเหลือแค่นี้จริงๆใช่ไหมเนี่ย อืม
ำกูไอ้ยากูไปแล้วไม่ใช่หรอ
ให้ไปแล้วแต่ว่ากูเก็บไว้อีกกล่องนึงอ่ะ
<coughs>
เอาไว้ใช้ยามฉุกเฉิน ใช้เล่นๆโอ้โหมันไม่มันไม่คุ้มอ่ะมันไม่คุ้ม ความผิดของไมคี้
กูก็นึกหมายถึงไอ้นี่ลูคี้
อ๋อมังกี้ดีลูฟี่
ลูคี้ น่ะมึงชอบชวนกูเล่นขี้อ่ะแล้วเขาก็จะมาว่ากูว่ากูเป็นคนชอบเล่นขี้ โอ้
ไม่กูไม่ชอบเล่นขี้แต่กูชอบโดนให้เล่นแต่กูชอบโดนให้โดนให้ขี้ <laughs> โดนขี้แตก
มึงคุยเรื่องเหี้ยอะไรกับกูเนี่ยโซกโปรกจิบหาย
ตามมา ตามมา
กูคุยกูคุยเรื่องขี้
ไปไหน ตามมาได้เรา
ใช่
ตามมา
จะตามไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูโดนอีกแล้วเป็นเหี้ยอะไรกับกูวะเนี่ย
นายจะวิ่งแข่งกับเราเหรอ ได้นะ
ก็
ได้นะ ใครมัน
โอ้ยโอ้ยเอาอีกแล้ว
กูเนี่ยแม่ง กูวางไอ้บอลแล้วเพื่อน เพื่อน
เปิดกูอีก
เพื่อนหลบด้วย
คนแรกเลยคนแรกตลอด
เว้ย ขอบคุณมากเพื่อน เอาเพื่อนแม่งวิ่งไม่รอกูเลยเพื่อนเพื่อนวิ่งรอกูก่อนก็ได้นะ กูวิ่งไปแล้วกูไม่อยู่แล้วโลกใบนี้ไม่โหดร้าย <laughs> มึงตายอีกแล้วว่า
กูโดนก่อนคนแรกเลยเป็นไรวะชอบลอยหลังกูจริงๆเลยมึงชอบเข้าหลังกูเหรอ
เป็นไงมึงเป็นกล่องกระป๋อง อืมหุ่นยังเป็นกล่องกระป๋องอยู่เลยมึงเป็นกล่องแล้วเลย
กูเป็นจองกระปิม
อะไร
จองกระปิม
อะไรอะ
ทำเออไม่มีอะไร
อะไรของมึงวะ
อ่ะ อย่าพวนน่ะจองกระปิมอ่ะ กูว่าเพื่อนๆเขารู้แน่เลยว่าจองกระปิมกูหมายความกูกูพูดถึงอะไร อุ้ยนั่นกูโดนอีกแล้วอะไรเนี่ยอ้าวกูจะตายแล้ว
มันจะลอยหลังกูไหมอีหาลากตกใจหมดเลยแม่ง
คนแรกแล้วจ้ากูคนแรกอีกแล้วเป็นไรกับกูเนี่ย
แบ่งปันความรัก แบ่งปันดิแบ่งปันเฉยเลย
จะมันรักกูไม่ได้นะแม่งรักกูแล้วก็ยิงกูเนี่ยคนแรกอีกแล้ว
เฮ้ยใครยิงอะไรน่ะ
นี่กูต้องเป็นคน
ใครยิงอะไรอ่ะ
กูต้องเป็นคนน่ารักแค่ไหนถึงมีคนไล่ยิงแต่กูเนี่ย
ทุย อืม
เช็ดหน้าจอได้หน้าหน้าจอเปียกแล้ว
แม่แม่แม่กูเกือบตายแล้วแม่เอ้ย
ลาก่อน
อีห่าอี กูเป็นอะไรเนี่ยฮะอย่ามายุ่งกับกูนะ ขอร้องอย่ามาอย่าวิ่งมา
อ่าเหี้ยวงบีบกูกูกำลังจะไปทางนู้นเลย
มันวิ่งมาแล้ว ระวังตัวด้วยนะจ๊ะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
แล้วมันก็มายิงกูตายห่าเลย กูสาห์จะเป็นหุ่นที่ดีเพื่อนอย่าซูมหน้าใกล้เกินเพื่อน
เหี้ย กูโดดไม่ได้ด้วยประเด็นเพราะว่า แม่งยากูก็ไม่มีด้วย
อยากเห็นหน้าจังเลยอ่ะ
อยากเห็นหน้ากูอะได้เลย ดูหน้าสิ
มึงช่วยเพื่อนก่อนก็ได้นะ ยิงอะไรอ่ะ
กู กูไม่รู้ <laughs> กูยิงไปก่อน
กูไม่อยากเห็นหน้ามึงแล้วกูขอร้อง
โอเคได้
อย่า แบนมึงแม่งเลย
กูจะไปหาเพื่อนได้ไหมเนี่ยวิ่งไปกูโดนแน่เลย
คนข้างๆมึงไงเพื่อนมึง
อุ้ยเอ้าว่าแล้ว
เพื่อนวิ่งไม่รอมึงเลยเออ
กูอีกแล้วเหรอ
เพื่อนวิ่งไม่รอเลยอ่ะ
กูอีกแล้ว กูอีกแล้วเหรอทำไมเพื่อน
แบ่งปันความความรัก
คือกูไม่มีอะไรเลยจริงๆนะติดตัวตอนนี้ยาก็ไม่มี
ระวัง
ปืนนัดเดียวกูร่วง โอ้ยเหี้ยวงบีบ โดดไม่ได้ด้วยประเด็น
ปี ว่าแล้ว ว่าแล้ว
ช่างช่างเถอะช่างเถอะไม่ได้เพื่อนรอดก็พอละ
มึงก็วิ่งไงนี่ตามคุณหมาป่าไปสิ
เลือดกูน้อยเกินถ้าวิ่งอ้อมไปยังไงก็เหมือนเดิมอะ
ไม่ตายหรอก
วงมันแรงนะ วงมันแรง
แรงขนาดนั้นเลยเหรอ
เห็นไหมมึงดูเลือดเขาลดดิไหนเห็นไหม
ไม่เห็น
โอ้โหคิวเป็นไงครับผมกูได้แค่หนึ่งคิวเองฮะ
กูกลัวเพื่อนตายนี่แหละไม่ให้
ตั้งเอ้าวันนี้มันแปลกมากเลยตั้งแต่กูลงมาเนี่ยกูยังไม่ได้ เรียกว่ากูโดน <laughs> กูโดนเข้าแต่หลังตลอดเลยแล้วแบบเลือดกูก็ไม่มียาเลย
ชอบไปนี่ไงชอบ ชอบ ชอบ
ชอบโดนตุยหลังเลย
ไม่ชอบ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 มันนี่ไงชอบชอบแบ่งปันความรัก
โอ้ต้องรักกูขนาดนี้กูเป็นคนน่ารักขนาดนี้เป็นถูกไล่ล่าทุก
อย่าอย่าอย่าส่งตัวเองกูบอกความแบ่งปันความรัก กูไม่ได้บอกว่ามึง น่ารักเกินแล้วก็มีผู้หญิงผู้ชายมารุมล้อม
ลุมล้อมด้วยการเอาลูกกระสุนปืนแดกกูเนี่ยนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
แบบประมาณแบบอุ้ยเจอแล้วคนดังเอาลูกสไนไปกินสักลูกไหม <laughs>
ไม่ได้เจอคนดังเจอคน มึงเป็นคนดังตั้งแต่เมื่อไหร่ถามจริง
กูไม่ได้ดังกูล้อเล่นกูพูดไปอย่างนั้นแหละมึงจะใส่ใจในคำพูดบางคำกูก็ไม่ได้นะ ไม่ต้องเก็บรายละเอียดเหมือนเอาไปทำหนังภาพยนตร์ฮอลลีวูดก็ได้นะ
นะ มึงทำให้เด็กสมัยนี้เป็นอย่างนี้เพราะมือคนเดียว
เกี่ยวอะไรกับกูวะเนี่ย
เจ้า
ไม่ต้องไม่ต้องเสา
อุ้ยขนาดนี้ก็กูว่าเพื่อนแบก
ใช่จริง
ทุกครั้งที่มึงกับกูสุ่มทีม เพื่อนแบก เพื่อนแบกเพื่อนแบกอย่างเดียวเลย
ๆเพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนมันมีสามตัวด้านล่างคุณดูเซ่
เพื่อน
มันมีปืนจ่อไอ้วอลอะ
มัน มันอยู่ทางด้านหน้าล่างล่าเลยนะเพื่อนพูดก็ไม่ค่อยชัดด้วย
ปืน
ไอ้พวกนี้นี่แม่งช้าอย่างเดียวเลยเนาะ
ปืนนั่นแรง ปืนนั่นแรงมากเลยนะจริงปืนที่อะไรก็ไม่รู้ เวลากดนั่งกดเวลากดย่อแล้วมันจ่อ
โอ้ ไม่เป็นไรหรอกเพื่อน
เวลากด เออไม่เป็นไร
ทั้งแม่งมัน หน้าตาเขาแปลกว่ามีหนวดด้วยเหรอ
ตอน ตอนรีเพื่อนแม่งกูโดนจะตุยหลังกูไม่รู้จะยิงใคร
แล้วถามจริง <laughs> กูในลำคอ
โอ้โหคิวครับ
พูดกับกูไม่เป็น
ฮะ
ชอบหุ่นตัวเอง
กูจะแต่งตัว